สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจนะคะ ทักทายสมาชิกรายการ ZOOM IDOL ทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ zoom072.com และที่เว็บไซต์ gbnews.com ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณครูไม่ใหญ่ท่านได้เมตตาให้โอวาทไว้ตอนหนึ่ง ความว่าการบวชอุทิศชีวิตให้กับพระศาสนานั้น เป็นสิ่งที่น่าปีติยินดี เพราะไม่มีชีวิตใดประเสริฐเท่ากับชีวิตของนักบวชอีกแล้ว ชีวิตนักบวชจึงเป็นชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏนี่ก็เป็นชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดก็ว่าได้นะคะ ที่ทุกๆชีวิตล้วนแสวงหาค่ะ ZOOM IDOL ของเราในวันนี้นะคะ ท่านก็มีเป้าหมายแล้วก็มีมโนปณิธานที่ชัดเจน ก็คือต้องการเอาชีวิตให้รอดพ้นจากวัฏสงสาร และก็เห็นคุณค่าของการบวชอุทิศชีวิตค่ะ ท่านพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมทั่วโลกนะคะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระอาจารย์พระมหาสามารถสามญญชโย ปริญญาธรรมประโยค 7 วัดพระธรรมกาย พระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช 2566 กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอเจริญพรโยมพี่และ ผู้ชม ZOOM IDOL ทั่วโลกนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ ก็เกริ่นมาเรื่องราวของชีวิตนักบวชนะเจ้าค่ะ ทีนี้อยากที่จะทราบถึงความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้น ในวันที่พระอาจารย์นะเจ้าค่ะได้บวชอุทิศชีวิต ในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเจ้าค่ะเล่าให้คุณผู้ชมได้อนุโมทนาบุญร่วมกันสักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
โยมพี่ก่อนอื่นก็หลวงพี่วันบวช หลวงพี่ เริ่มปิติใจตั้งแต่ก่อนจะเข้าโบสถ์ตั้งแต่เช้าโยมพี่ก็รักษาใจตื่นเต้นด้วยโยมพี่ครับ ตื่นเต้นแล้วก็พอได้ไปอยู่หน้าโบสถ์ ได้รับผ้าไตรหน้าโบสถ์ ก็รู้สึกเหมือนชัยชนะเริ่มก้าวเข้ามาใกล้แล้วครับ แล้วพอได้ก้าวไปในโบสถ์ โอ้โหใจเต้นมากโยมพี่ครับ <laughs> แล้วก็พิธี ถึงจะนานนะครับโยมพี่ ความเจ็บปวดร่างกายก็ หายได้ครับโยมพี่
อืม
แล้วก็วันบวชนี่ ปิติใจมากครับพอบวชเสร็จก็โล่งโล่งด้วยครับโยมพี่ครับซ้อมมาหลายวันด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็รอมาหลายปี รอวันนี้วันเดียวตลอด10 ปีหลวงพี่เข้าวัดมาตั้งแต่ปี56ก็คือมโนปณิธานแน่วแน่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วโยมพี่ครับแล้วพอมาวันนี้มันเป็นเหมือนวันที่ ชนะแล้ว โยมพี่ก็เลย รู้สึกปิติใจทั้งวันโยมพี่ครับ รู้สึกแล้วก็ใช้ร่างกายไปคุ้มค่ามาก ทั้งแรงกายและแรงใจใช้ทุ่มเต็มที่ในวันนั้นโยมพี่ครับโยมพี่ก็ทำเต็มที่ แล้วก็กลับมาก็ เรียกได้ว่าหมดเรี่ยวแรงกันเลยทีเดียวโยมพี่ครับ <laughs> วันนั้นก็ปิติใจมากแล้วก็บุญมาฝาก คุณโยมทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุเจ้าค่ะต้องบอกว่าทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจแบบที่พระอาจารย์บอกนะเจ้าค่ะรอคอยวันนี้มา10 ปีวันนี้คือวันที่สมปรารถนาแล้วทีนี้เจ้าค่ะญาติโยมอยากจะรู้จักเรื่องราวของพระอาจารย์ในการสร้างบารมีนะเจ้าค่ะกับเรียนสอบถามถึงตัวตนก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสเข้าวัดอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อัธยาศัยหลวงพี่ตอน เป็นโยมนะครับ ตอนเป็นโยมเป็นคนร่าเริงนะครับโยมพี่เข้าหาเพื่อนได้ง่าย ตามเพื่อนรักเพื่อนนะครับโยมพี่ แต่ว่า มีความเมตตาครับโยมพี่ รู้สึกว่าตัวเองมีจิตเมตตาสูง แล้วก็ รักสนุกไปวันๆ <laughs> ขี้เล่นด้วยโยมพี่ครับ วันนี้ใส่ไม่ชอบการเรียนนะครับโยมพี่
อืม
ไม่ชอบการเรียนเป็นเด็กกิจกรรมมากกว่าอย่างพี่ครับ ครับ แล้วก็ ตอนมาได้รู้จักวัดจึงค่อย ดีขึ้นเรื่อยๆครับโยมพี่ครับ
ค่ะบ้านเกิดของพระอาจารย์อยู่ที่จังหวัดอะไรเจ้าคะ
หลวงพี่ผมมีลำเนาเดิมอยู่หนองคายครับ
แล้วมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาในตอนเด็กๆบ้างไหมเจ้าคะ
มีครับโยมพี่เนื่องจากว่า หนองคายใช่ไหมครับก็ตอนเด็ก ก็ ชุมชนก็เป็นชาวพุทธอยู่แล้วครับแล้วก็มีโอกาสได้บวชหน้าไฟอยู่ครับโยมพี่
อืม
รู้จักได้บวชหน้าไฟอยู่เพราะเนื่องจากโยมญาติตายญาติเสีย ครับโยมพี่ตอนเด็กแล้วรู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับการปลงผมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับผมแค่นั้นก็ นั่นแหละครับความผูกพันในตอนเด็กแล้วก็ไปวัดทำบุญบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับอินอะไรมากครับโยมพี่ครับตอนเด็กครับ
อืมเจ้าค่ะแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระอาจารย์ได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเมื่อไหร่เจ้าคะ
ตอนนั้นย้อนไปเมื่อปี53 54อะไรเงี้ย ก็ตอนนั้นอยู่ป.4 โยมพี่ โยมแม่ได้ชวนเข้าวัด โยมแม่ก็ได้กัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะ ชื่อพี่ออยนะครับได้ชวนเข้าวัดก่อนแล้วโยมแม่ก็ รู้สึก รู้สึกดีครับรู้สึกชอบ แล้วก็จึงได้ชวนลูกชายแล้วก็ลูกสาวอีกคนนึง มีสองหลวงพี่เป็นลูกคนเล็กแล้วก็มีพี่สาวคนนึงแต่ว่าพี่สาวไม่ค่อยชอบเดินทางหลวงพี่ไปคนเดียวกับโยมแม่ ก็ไปครั้งแรกนี่ก็รู้สึกชอบวัดเลยพี่ครับ เพราะว่าวัด อย่างแรกคือเด็กก็เห็นความใหญ่โตไม่ได้ครับพี่ครับ
อืม
ก็ชอบแล้วครับแค่นั้นก็แต่ว่าความระเบียบ ความมีวินัยความเรียบร้อยวัดเรามีอยู่แล้วแต่หลวงพี่ไม่ได้มองในจุดนั้นเพราะว่าเด็กก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมี แล้วก็รู้สึกสบายใจด้วยครับพอได้มารู้จักวัดจึงชอบ
อืม เจ้าค่ะ
ครับ
กิจกรรมแรกที่พระอาจารย์ได้มารู้จักวัดแล้วมากับโยมแม่ ทำอะไรเจ้าคะตอนนั้นที่จำความได้
ที่จำความได้โยมพี่ครับโยมแม่มาวันอาทิตย์ต้นเดือนชอบมาวันอาทิตย์ต้นเดือนก็มานั่งสมาธิครับส่วนใหญ่ จะเป็นช่วงเช้าบ่ายนิดๆอะไรเงี้ยครับ นั่งสมาธิ หลวงพี่ก็นั่งได้ไม่นานมากครับตอนนั้นยังไม่รู้จักการนั่งสมาธิแต่ก็ได้ อยู่นั่งอยู่หลังสภาก็ได้ฟังหลวงพ่อแต่ก็นั่งหลับบ้างเล่นบ้างอะไรเงี้ยพี่ตอนเด็กครับผมแต่ก็รู้สึกชอบครับสนุกครับ
อืมไม่เบื่อเหรอเจ้าคะแบบแม่พามาวัดบ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะตอนนั้นตอนเด็ก
จริงๆวัดเรามีจุดดึงดูด ทั้งเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่นะทั้งเยาวชนก็สามารถไป
ๆอืม
มีที่หนึ่งครับตรงที่ตรงสภามันจะมีจุดนิทรรศการของหลวงปู่ครับ
อืม
จำได้หรือเปล่านั่นแหละหลวงพี่ก็ตอนเด็กก็เข้าไปในนั้นก็รู้สึกโอ้อลังการนะแค่นั้นก็ถือว่าสนุกแล้ว แล้วก็ไหนจะ หลวงพ่อตักเทศก็สนุกนะโยมพี่
อืม
หลวงพี่ก็มีโอกาสได้ฟังประวัติท่านตอนนั้นเด็กๆครับ ได้ฟังประวัติท่านแล้วก็น่าสนใจดีครับโยมพี่ครับ ครับผม
อืมแล้วตอนนั้นในใจของพระอาจารย์กับโยมแม่โยมแม่เคยบอกไหมเจ้าคะว่าอยากให้หลวงพี่บวชตอนตั้งแต่พามาตั้งแต่เด็กๆอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
ครับ ยังไม่มีดำริตอนนั้นนะ <laughs> ยังแม่ยังไม่ได้คิดมาแล้วตอนนั้น ครับผม
แต่ก็พามาให้คุ้นชิน
ตอนนั้นยัง มาเรื่อยๆให้คุณชินเรื่อยๆแล้วไหนจะมีงานวัดเราตอนนั้นก็ช่วงตักบาตรแสนหรือตักบาตรล้านครับ หลวงพี่ก็ตลอนตามใจกลางกรุงเทพบ้างตรงนั้นไปเรื่อยโยมพี่ก็ตอนนั้นเป็นเด็กก็ไปตามโยมแม่ตอนนั้นก็สนุกมากเลยพี่
เจ้าค่ะสิ่งที่เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาสมาวัดแล้วเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ของพระอาจารย์เนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบอยู่ในใจของพระอาจารย์ตั้งแต่ตอนเด็กไหมเจ้าคะ
วัฒนธรรมชาวพุทธเหรอโยมพี่ครับ เรื่องการไหว้ครับโยมพี่ เรื่องการไหว้ที่ถูกวิธีครับโยมพี่วัฒนธรรมชาวพุทธการกราบการไหว้ที่เป็นจาคบดิษฐ์อะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าตอนนั้นก็คือฝังใจแล้วก็จำได้แล้วก็ความเคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูลอะไรเงี้ยโยมพี่ครับแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ ครับโยมพี่
เจ้าค่ะโอ้โหก็เป็นเรื่องราวที่เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาสมาเรียนรู้แล้วจุดเริ่มต้นของการบวชอีกครั้งเริ่มต้นเมื่อไหร่เจ้าคะ
เริ่มต้นเมื่อปี 2556 นะครับหลวงพี่ตอนนั้นมีโครงการหน่อแก้วหลวงพ่อท่านดำริขึ้นมาหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่2ก่อนหน้านี้หลวงพี่ก็มีโอกาสได้บวชภาคฤดูร้อน ใกล้บ้าน วัดใกล้บ้านนะหลวงพี่ก็ชอบ ก็ถือว่าสนุกดีครับมีเพื่อนเยอะด้วยตอนนั้น โยมแม่ก็เลย มีโอกาสจบป.6 แล้วด้วย ก็ลองบวชอีกปีไหมหลวงพี่ก็ไม่รีรอครับไม่ตัดสินใจไม่นานอย่างนี้ครับ ก็รับปากโยมแม่มาบวชภาคฤดูร้อน หน่อแก้วเปรียญธรรมประมาณ20กว่าวัน แล้วจึงติดใจและได้บวชต่อครับโยมพี่ครับ จุดเริ่มต้นตอนปี56ครับโยมพี่
ตอนนั้นคือขอโยมแม่บวชต่อเองหรือว่าโยมแม่อยากให้พระอาจารย์บวชเจ้าคะ
หลวงพี่จำได้ว่า หลวงพี่ ก่อนจะบวชก็บอกโยมแม่ไว้แล้วว่า ขอบวชสั้นๆสัก10 ปีก่อน ขอลองดูก่อน
อันนี้คือสั้น10
แล้วโยมแม่ก็
ปีนะเจ้าคะสั้นของพระอาจารย์คือ10 ปีนะเจ้าคะ
ลองดูครับลองดู ครับ แล้วจึงแม่ก็
คือ
โอเคครับหลวงพี่ก็ขอโยมแม่ก็ชอบอยู่แล้ว โยมแม่ก็รักบุญรักพระศาสนาอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ยากจะฝากบุตรของตัวเองไว้ในพระพุทธศาสนา
แล้วชีวิตของสามเณรวัดพระธรรมกายมีความยากง่ายอย่างไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์หรือว่าบทฝึกต่างๆที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของพระอาจารย์ไหมเจ้าคะ
ยากไหมล่ะหลวงพี่ครับสำหรับตัวหลวงพี่ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าหลวงพี่มีความตั้งใจนำหน้าครับหลวงพี่มีความตั้งใจอยู่แล้ว
อืม
แล้วบทฝึกใดๆก็ ถือว่า เข้มแต่หลวงพี่ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าหลวงพี่นั้น มีกำลังใจเต็มเปี่ยมที่จะมาบวชอยู่แล้ว ได้สัญญากับโยมแม่ไว้อะไรเงี้ยครับหลวงพี่แล้วก็ตอนเข้ามาถึงจะยากนะโยมพี่ครับ แต่ว่ามีเพื่อน มีพระพี่เลี้ยง คอยปลูกฝังเรื่อง ประวัติครูบาอาจารย์บ้าง เรื่องความจริงของชีวิตจึงทำให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากอีกโยมพี่ครับ จึงไม่ได้กลัวบทฝึกใดๆทั้งสิ้นครับและน้อมรับและปฏิบัติให้ดีขึ้นขึ้นไปครับโยมพี่ตอนมาปีแรกๆก็ โยมพี่หลวงพี่ไม่ค่อยคิดถึงโยมพ่อโยมแม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยอยากให้มาเยี่ยมด้วย
อืม
หลวงพี่อยู่เดี่ยวได้อะไรเงี้ยโยมพี่ครับ <laughs> ก็
อืม
พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงจะใส่อะไรมาจะให้อะไรหลวงพี่ก็น้อมรับหมด พร้อมที่จะฝึกหมด
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็ปลูกฝังเรื่องอุทิศชีวิตหรือว่าบวชพระอะไรเงี้ยหลวงพี่ตอนนั้นหลวงพี่ก็12ใช่ไหมหลวงพี่ก็เป้าหมายนี่แหละเป้าหมายแรกของหลวงพี่ก็คือเรื่องอุทิศชีวิตนี่แหละ พอจะ ซาบซึ้งนะครับตอนนั้นจึงมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็บทฝึกที่ยากก็ยากครับแต่ว่าหลวงพี่ก็มีกำลังใจเต็มเปี่ยมจึงไม่ค่อยยากสำหรับหลวงพี่เท่าไหร่ครับ
โอ้กำลังใจแบบนำทุกสิ่งอย่างเลยนะเจ้าคะ
<laughs> ครับ ใช่พี่
แล้ว อุปนิสัยที่พระอาจารย์สังเกต ที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีเรื่องอะไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงยังไงพอที่จะอธิบายให้เผื่อน้องๆเยาวชนดูอยู่หรือว่าผู้ปกครองดูอยู่จะได้มีโอกาสส่งบุตรหลานมาบวชมาปรับนิสัยฝึกอุปนิสัยดีๆด้วยเจ้าค่ะ
อุปนิสัยเดิมหลวงพี่ก็อย่างที่บอกไปเป็นคนร่าเริงเป็นคนขี้เล่นอะไรเงี้ยแสดงว่าก็ ตอนเด็ก ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยไม่สะอาดไม่ระเบียบ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาวัดพระธรรมกาย ตอนเป็นสามเณรหลวงพ่อท่านก็ให้ beautify มา
อืม
เรื่อง beautify เป็นหลักและหลวงพ่อใหญ่เราก็ เรื่องการหยุดนิ่งการทำสมาธิ เพราะว่ากิจวัตรกิจกรรมทั้งวันก็ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ จึงขัดเกลาทำให้เด็กที่ร่าเริง เป็นเด็กที่กระโตกกระตากไม่ค่อยเรียบร้อย เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นแล้วก็เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด ตอนแรกไม่รู้สึกว่าสำคัญอะไรครับแต่พอ หลวงพ่อท่านปลูกฝังเรื่อยๆจึงและโตขึ้นเรื่อยๆจึงได้เห็นว่าสำคัญและดีจริง
อืม
เพราะวัดเราก็ นี่แหละครับก็เรื่องสองเรื่องนี้เป็นหลักสะอาดระเบียบ สามารถสร้าง บุคลากรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะความสะอาดระเบียบ
อืม อืมเจ้าค่ะแล้วเรื่องของการเรียนบาลีแล้วเจ้าค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยประโยคสูงแล้วก็คือประโยค7ขึ้นต้นเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ครับตรงนี้ นี่ที่เปลี่ยน
มีความยากง่ายอย่างไรเห็นบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยากเรียนเรียนไม่เก่งแต่พอมาเรียนบาลีแล้วเนี่ยโอ้โหถึงประโยคสูงเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับ อุปนิสัยหลวงพี่ไม่ค่อยชอบการเรียนใช่ไหมครับแต่พอมาอยู่ที่นี่ เรื่อง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบวชเรียน
อืม
หนีทางโลกมาบวชเรียนด้วยแหละครับ <laughs> ก็คือกะว่าจะไม่ค่อยเรียนอะไรมากครับแต่พอ บาลี ยากกว่าทางโลกไหมครับ ก็ ยากกว่าเยอะกว่าจริงครับแต่ว่าถ้าสู้ครับนิดเดียวครับสามารถ ไปได้ครับไม่ยากเกินความสามารถตัวของหลวงพี่มาตอนแรก อ่าน ไม่ค่อยออกเขียนไม่ค่อยได้ อ่านยังสะกดอยู่เลยพี่ครับ แต่ว่าใช้ความขยันได้ครับบาลีไม่ต้องเก่งมากอะไรมากแต่ว่าตื้อหน่อย ขยันหน่อยดูหนังสือให้ไม่ได้ทุกวัน นั่นแหละครับคุณพี่แล้วก็ เราจะ พอได้เห็นประสบความสำเร็จของตัวเองได้ ลิ้มรสถึงความสำเร็จของตัวเองแล้วก็จะภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับคุณพี่แล้วก็เพราะว่าบาลีเป็นก้าวแรกที่หลวงพี่รู้สึกว่าได้อะไรสำเร็จในชีวิตครับหลวงพี่ตอนนั้น1 2สอบผ่าน1 2สอบผ่าน3จึงปิติในตัวเองแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะหลวงพี่ ครับผม
อื
ไม่ได้ยากครับ
ม อืมแล้วความปิติในตัวเองที่เกิดขึ้นสร้างความภาคภูมิใจให้กับโยมแม่หรือว่าทุกคนในครอบครัวไหมเจ้าคะ
แน่นอนอยู่แล้วโยมพี่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โยมแม่หรือว่าพี่สาวก็รู้อยู่แล้วว่าหลวงพี่เป็นคน <laughs> ไม่ค่อย รักการเรียนเป็นเด็กกินเลอะไรเงี้ยพอได้รู้ว่าได้มาหาอะไรเงี้ย
อืม
ได้4ได้5สอบได้เรื่อยๆก็เชียร์เต็มที่ครับทีนี้ เชียร์เต็มที่แล้วก็สนับสนุนเต็มที่ครับ แล้วก็ลุ้นทุกปีในการสอบครับโยมพี่หลวงพี่ก็ทำเต็มที่เพราะว่ามีกำลังใจจากญาติโยมด้วยครับผมแล้วก็กำลังใจจากพระพี่เลี้ยงไหนๆหลวงพ่อก็เรื่องนี้หลวงพ่อท่านก็สนับสนุนเต็มที่ด้วย เขาสนับสนุนมาทุกทางขนาดนี้แล้วครับโยมพี่แล้วตัวเราเองแค่ ทำ ลงมือทำแค่นี้เอง
อืม
ไหนจะเรื่องอุปกรณ์การเรียนสนับสนุนการเรียน สถานที่พร้อมทุกอย่างโยมพี่ครับ ฉะนั้นเราจะไม่เรียนครับมีแค่เรื่องการเรียนเท่านั้นที่มาบวชเรียนที่จะต้องทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็เรื่องการนั่งสมาธิสองเรื่องครับ
อืม
ฉะนั้นแล้วยากครับโยมพี่ครับ
อืม อืมเจ้าค่ะเห็นบอกว่ามีข้อธรรมที่ต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้พระอาจารย์ฝึกฝนอบรมตัวเองมาตลอดเลยข้อธรรมนั้นคือข้อธรรมอะไรเจ้าคะ
ความลำบากฆ่าคนนะความสบายสร้างคน ไอ้คำนี้ก็ พระพี่เลี้ยงก็ปลูกฝังมา ก็ใช้ได้ครับพี่ก็ถือว่าตอนนั้น ก็ลำบากจริงครับในการฝึกตัว จะขัดเกลา เด็กจากหลายสถานที่จากทั่วสารทิศทั่วทิศเมืองไทยรุ่นหลวงพี่มีทั้งภาคใต้ก็ปีที่แล้ว ที่พระมหาวีรพงศ์ที่เป็น นาคหลวงอยู่รุ่นหลวงพี่เอง
นาคหลวง อืม
<laughs> นะภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานมาหมด การที่จะฝึก คนเหล่านี้200กว่าชีวิตให้ มีระเบียบมีวินัยแล้วก็รักในการฝึกตัวได้ก็ต้องพระพี่เลี้ยงก็ต้องเข้มข้นเป็นอย่างมาก หลวงพี่ก็นี่แหละครับหลวงพี่ก็ได้คติธรรมตรงนี้ว่า แม้จะลำบากแต่ก็สามารถสร้างเราได้และมันจริงด้วยในปัจจุบันนี้หลวงพี่ก็รู้สึกว่าหันกลับไปก็ไม่เสียใจที่ เราลำบาก เพราะว่าตัวเราได้เจอความลำบากตอนนั้นจึงได้เป็นเราในตอนนี้ครับพี่
อื
ครับ
มเจ้าค่ะต้องบอกว่าการฝึกตัวของสามเณรวัดพระธรรมกายเนี่ยวินัยเคารพอดทนนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะว่า
มหาธรรม
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยในเด็กหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่นี้นะเจ้าค่ะเพราะว่าความอดทนของเด็กในรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีน้อยแต่สามเณรวัดพระธรรมกายเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยที่ได้มารู้เรื่องราวเหล่านี้และฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นเด็กเก่งและดีด้วยนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะพอพระอาจารย์ทราบ เรื่องของการที่จะต้องบวชอุทิศชีวิตเนี่ยนะเจ้าค่ะพอทราบแล้วเนี่ยมีการเตรียมตัวอย่างไรหรือว่าทางวัดพระธรรมกายเนี่ยได้เตรียมตัวให้พระมหาที่จะบวชอุทิศชีวิตเนี่ยต้องทำอะไรอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
จริงๆหลวงพี่เตรียมตัวมาหลายหลายปีแล้วนะพี่ครับแต่ถ้า หลายปีก่อนหน้านี้ก็ตัดสินใจอยู่แล้วว่าจะบวชอุทิศชีวิต พอก่อนหน้านี้ตัดสินใจว่าจะ10 ปีใช่ไหมครับพอได้ปลูกฝัง เรื่องความจริงของชีวิตเรื่องครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ท่านก็ได้คอยบอกความจริงของชีวิตเป้าหมายชีวิตต่างๆหลวงพี่แล้วก็มีโครงการบวชอุทิศชีวิตด้วยหลวงพ่อสนับสนุนด้วยหลวงพี่ก็เลยตัดสินใจว่าจะบวชอุทิศชีวิตนี่แหละ แล้วก็เตรียมตัว มาตั้งแต่5-6 ปี7 ปีที่แล้วนะครับก็ทำตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัยเพื่อจะได้ไม่ต้องโดนคัดออกในการเข้าสู่เส้นชัยในการบวชที่ชีวิตหลวงพี่ก็แล้วก็นี่ก็เกี่ยวด้วยในการ
อืม
ศึกษาชั้นสูงของสถาบันของหลวงพี่ หลวงพี่ก็ตั้งใจเรียนเพื่อให้พระอาจารย์ท่าน เห็นในความดีของเรา แล้วก็ ตั้งใจฝึกตัวด้วย แล้วพอผ่านมาหลายๆปีปีสุดท้าย หลวงพี่ ก็ไม่ตัดสินใจอะไรมากหลวงพระอาจารย์ท่านก็ถามว่าพร้อมจะบวชไหมหลวงพี่ก็พร้อมอยู่แล้วนะแล้วก็ทั้งประโยคปทการเรียนการศึกษาก็ถึงเพราะว่าการบวชที่ชีวิตนั้นต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมครับหลวงพี่ต้องมีเกณฑ์และเป็นมหาแล้วก็สามารถฝึกตัวได้ฝึกตัวดี
อืม อืม
สามารถนั่งสมาธิ เทศสอนได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ครับก็
อืม
หลวงพี่ก็เตรียมตัว ก่อนจะบวชอีกก็3 เดือนเตรียมตัวนั่งสมาธิฝึกฝนอบรมตนเองนั่งสมาธิวันละ8 ชั่วโมงพี่ครับ
โอ้
ที่อาสมพุทธบุตร นั่งสมาธิ ให้พระอาจารย์ท่านดูอีกทีนึงคัดอีกทีนึงครับ
อืม
ว่าพร้อมจริงหรือเปล่า ว่าเรามีใจโลเลหรือเปล่า หลวงพี่ก็ ตั้งใจเต็มที่ ไม่กลัวครับหลวงพี่
อืม
แล้วก็สู้เต็มที่3 เดือนก็ถือว่ามีความสุขมากครับหลวงพี่ครับเป็น ไม่เคยมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มากขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองนั้น มีคุณค่ามากขึ้นครับหลวงพี่แล้วจึงได้ มาบวชในวันวิสาขะนะครับหลวงพี่
อื
ครับ
ต้องบอกว่าคัดเพชรน้ำงามเลยนะเจ้าค่ะในส่วนของการบวชอุทิศชีวิตกว่าจะได้พระมหาบวชอุทิศชีวิตแต่ละรูปเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆฝึกฝนอบรมตัวเองมากว่าที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมได้ปลื้มปิติได้อนุโมทนาบุญไม่ง่ายจริงๆเป็นเพชรน้ำงามในพระพุทธศาสนาเลยเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะต้องมาคำถามนี้แล้วนะเจ้าค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามให้กับตัวเองนะเจ้าค่ะในส่วนของความรู้สึกเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
พระธรรมกายนะครับพี่ อย่างแรกพระธรรมกายก็คือ ตัว บุคคลก็จะเป็น ทางด้านของครูบาอาจารย์หลวงพี่ขอนิยามเป็นบุคคลแล้วกันนะครับขอครูบาอาจารย์ หลวงพ่อ ไหนจะคำสอนหลวงปู่หลวงคำสอนคุณยาย ท่านให้อย่างแรกคือ ให้การสนับสนุนมากเลยครับให้การสนับสนุนในเรื่องการบวชของหลวงพี่ แล้วก็ให้หลวงพี่นั้น ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและได้ให้โอกาสในการเจริญเติบโตในเรื่องการศึกษา และในเรื่องการพัฒนาตัวเอง หลวงพ่อและพระอาจารย์ท่านไม่เคยตัดรอนโอกาสหลวงพี่แม้หลวงพี่เข้ามาแรกๆอาจจะทำตัวไม่ดีบ้างแต่พระพี่เลี้ยงท่านก็ให้โอกาสตลอด แล้วก็ท่านก็ให้พื้นที่ ให้หลวงพี่ได้สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยอันนี้ข้อนี้หลวงพี่ ขอขอบคุณมากครับหลวงพี่ก็ขอบคุณหลวงพ่อขอขอบคุณพระอาจารย์นะที่คอยสนับสนุนมาตลอด ครับผม
เจ้าค่ะและในส่วนเป้าหมายต่อไปในอนาคตของพระอาจารย์วางไว้เพื่อจะช่วยงานพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ตัวหลวงพี่ จริงๆอยากสอนพระบาลีสามเณรรุ่นต่อๆไปเพราะเดี๋ยวในอนาคตก็จะมี สามเณรพันรูปและโรงเรียนใหม่ก็จะขึ้นแล้วหลวงพี่ก็วางเป้าว่าอยากจะเอาความรู้ที่หลวงพี่มีไปช่วยสอนอย่างเต็มที่
อืม
<coughs> เป็นพี่เลี้ยงสามเณร และถ้ามีโอกาสก็อยากจะ กลับไปพัฒนา บ้านเกิด ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราก็มีอยู่หนองคายก็มีนะพี่ก็อยากอาจจะไปช่วย ในการพัฒนาศูนย์อะไรเงี้ยพี่ ครับ
เจ้าค่ะก็คือเป็นกำลังหลักให้กับพระพุทธศาสนาดูแลสามเณรแล้วก็เป็นพระอาจารย์ให้ความรู้ความสามารถของเราถูกถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่นนะเจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาเจ้าค่ะของพระอาจารย์พระมหาสามารถสามัญญชโยปเรียนธรรมประโยค7วัดพระธรรมกายพระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช 2566 กราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพร
นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เราได้มีโอกาสมารับฟังต้องบอกว่าการที่1ปีที่วัดพระธรรมกายจะจัดบุญใหญ่โดยที่จะให้ญาติโยมได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับงานบวชของพระมหาบวชอุทิศชีวิตในแต่ละปีนั้นเห็นว่าจัดทุกปีแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการคัดเพชรเม็ดงามในพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าใช้กำลังแรงกายแรงใจแรงสติปัญญารวมไปถึงความรักในพระพุทธศาสนาอย่างมากของพระมหาบวชอุทิศชีวิตแต่ละรูปที่ถวายชีวิตอุทิศแล้วเพื่อพระศาสนาแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่มีงานนะคะเราก็ต้องร่วมกันอนุโมทนาบุญแล้วก็ร่วมกันถวายกำลังใจรวมไปถึงสนับสนุนให้ท่านนั้นเดินในเส้นทางแบบนี้เส้นทางที่ถูกต้องและดีงามและเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมค่ะวันนี้เวลาของรายการ Zoom Idol หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ